คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบ่งปันแนวทางฮานอยนะครับ เราก็จะกลับมาพบกันทุกวันเหมือนเดิม เลขอาจมีเข้ามีหลุดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่ะก่อนอื่นเลยเราก็ไปสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผม วันสุดท้ายของเดือนกุมภาครับ ยี่สิบเก้า เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวาน แอดมินให้เด่นเก้ารองห้าครับผม สามตัว เก้าเก้าสี่ กับ ศูนย์ห้าสาม ครับ สองตัว เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสาม กับตัวกัน ศูนย์สาม นะครับผม พิเศษออก ห้าเจ็ดศูนย์ กับ ห้าสอง ครับ อ่า เข้าลองห้า ลองห้านะครับ ให้ห้าเจาะห้าสามครับ ออกห้าสอง แต้มเดียว ปกติครับผม หกสี่แปด กับ ห้าสี่ ก็เข้าที่รองห้าครับ ให้ห้าสามออกห้าสี่ก็แต้มเดียวอีกแล้ว ให้เก้าสี่สี่เก้าครับ ออกสี่แปดก็แต้มเดียว ไม่รู้แอดมินเป็นอะไรกับแต้มเดียวก็ไม่รู้เนาะ แต้มเดียวตลอดเลย วี พี ครับผม ศูนย์เจ็ดห้า กับ ศูนย์แปด ก็ได้แค่รองห้าครับผม เจ็ดห้า อ่ะว่ากันต่อไปของเรื่องของ วันนี้เนาะ อันนี้มันเรื่องของเมื่อวาน สำหรับวันนี้ครับผมแนวทางฮานอยนะครับ วันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ตามสูตรที่เรามีวันนี้ครับ วันนี้ได้เด่นเก้านะครับผม เด่นเก้าครับผม รองหกนะครับ เด่นเก้ารองหกครับผม เด่นสามตัวครับผม เจ็ดเก้าสองครับผมเด่นสามตัวได้เจ็ดเก้าสองเนาะ ส่วนรองสามตัวครับศูนย์หกสองครับผมอ่ารองสามตัวต่อไปเป็นสองตัวนะครับสองตัวก็จะมาจาก ตัดเอาเอาเลขสามตัวมาตัดนะครับตัดเป็นสองตัวตัดหน้าตัดหลังครับผมท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยครับท่านไหนไม่สะดวกแอดมินขออนุญาตตัดให้นะครับผม เด่นเก้าครับเด่นสามตัวเจ็ดเก้าสองตัดสองตัวได้เก้าสองครับผม เก้าสองเนาะ แล้วก็เก้าเจ็ด ต่อไปเป็นเก้าเก้าครับผมเก้าเก้าก็จะมาจากเก้าสองนะครับเท่ากับเก้าสองตัว รองหกครับรองสามตัวศูนย์หกสองนะครับผม ตัดสองตัวได้หกศูนย์ครับผม หกศูนย์เนาะ หกศูนย์กับหกสองครับ อ่ะแล้วก็หกหกด้วย ตัวกันนะครับผมมีตัวกันด้วยตัวกันนะครับ ตัวกันวันนี้ได้ ศูนย์สองครับผม ศูนย์สองตรงนี้นะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์ครับ เจ็ดสองครับ อ่าสุดท้ายเลยเจ็ดเจ็ดครับผม อ่ะแค่นี้เสร็จแล้วย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ครับวันที่หนึ่งเดือนสามครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เด่นเก้าครับผมรองหกนะครับ เด่นสามตัวเจ็ดเก้าสองครับผม รองสามตัวนะครับศูนย์หกสองครับผม เด่นสองตัวครับเก้าสอง เก้าเจ็ดกับเก้าเก้าครับผม รองสองตัวนะครับหกศูนย์ หกสอง หกหกครับผม ส่วนตัวกันวันนี้ครับศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสองแล้วก็สุดท้ายเลยครับผมเจ็ดเจ็ดนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบรูดนะครับเด่นเก้ารองหกก็นำไปรูดได้เลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับมีเลขที่ถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่าครับผม ถ้าไม่ถูกใจยังไงก็ผ่านได้ครับ แต่ท่านแต่ถ้าท่านไหนนะครับถูกอกถูกใจก็รบกวนครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอาจารย์เย่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ